ทำให้เรามี ถ้าพูดง่าย รับ แต้มสีดำไว้พับทันทีเลย ทำสีดำตำหนิไว้หนึ่งทีเลย จิตของเราเป็นอย่างนั้น พอเดินไปเดินไป เกิดสุนัขตัวเองไปกัดกันสู้สุนัขเขาไม่ได้ โกรธสุนัขเขาอีกจะฆ่ามันให้ตาย จิตก็บันทึกขีดไว้แต้มที่สอง นะแต้มที่สอง วันนี้ โอ้โห เขาของมาให้เราดีใจ ขีดบวก เป็นเครื่องหมายบวกดีใจใจมันฟูขึ้น วันนี้เขาชมโอ้โหสวยจัง ยิ้มทั้งวัน คนคนเดิมมันแหละ ยิ้มทั้งวันขีดเครื่องหมายบวก double บวกเลยยกกำลังสอง นะ วันนี้เขาบอกว่าแม่คนนี้ ปั๊มปั๊มเบอเบอบ้าบ้าบอบอโอ้โห ลบยกกำลังสอง ใจเดียวนั่นแหละ คนคนเดียวนั่นแหละ มันพลิกไปพลิกมา <coughs> ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะตัวสติสัมปชัญญะมันไม่ต่อเนื่อง มันจึงรับเอาอกุศลกรรมนั้นเข้ามาครองแทนที่ใจ ครองแทนที่ความรู้สึกเขาเรียกภาวะที่เป็นยักษ์บางครั้งเป็นมารบางการเป็นพระบางขณะเป็นพรหมบางอารมณ์เป็นยักษ์บางพักเป็นผีบางทีเป็นเปรต เป็นอยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่ภาวะของใจ วันดีคืนดี นั่ง นึกไป น้ำตาไหลโอ้โห คนนั้นได้ช่วยเหลือเรา คนนี้ได้ช่วยเหลือเรา โอ้แม่เราเป็นคนใจบุญพาเราไปทำบุญทำทาน เจ้านายเราเป็นคนใจบุญให้เราไปทำบุญทำทานมาปฏิบัติธรรม นึกถึงคุณงามความดีมันปลื้มใจน้ำตาไหลออกมา ใครสั่งให้มันไหล เราก็ไม่ได้สั่ง แต่ความรู้สึก ความสำนึกที่อยู่ลึกๆมัน พลังพลูออกมาโดยอัตโนมัติ เป็นอัตโนเมติก บางครั้ง มันได้ยินแต่ชื่อ มันโกรธแล้ว มันเกลียดแล้ว ใจดวงเดียวนั่นแหละ ทำไมมันโกรธมันเกลียดทั้งเดียวมันไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เพราะสติสัมปชัญญะ มันขาดพอมันขาดก็มีช่องว่าง เหมือนทำนบกั้นน้ำที่มันขาด เวลาน้ำหลากมา กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศฝนจะตกหนัก กรมทรัพยากรกรมชลประทานเดือดร้อนวุ่นวาย บอกเอา <coughs> ตรงนั้นจะแตก เขื่อนตรงนี้จะแตก เดือดร้อนอุตลุดวุ่นวาย แต่ก่อนที่มันฝนยังไม่มาทำไมไม่สำรวจก่อน ทำไมไปทดลองความแข็งแรงก่อน นะ เพราะอะไรเพราะคนเรามักจะทำอะไรโดยเขาเรียกว่า ไฟลนก้นแล้วถึงจะกระโดดตามปลา ฉะนั้นการฝึกนิยม จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาฝึกวิปัสสนากรรมฐานหรือฝึกกรรมฐาน เพื่อฝึกให้รู้วิธีตายก่อนตาย ฝึกวิธีการละรู้จักละก่อนที่จะยึด ฝึกวิธีที่จะปล่อยวาง ก่อนที่มันจะปล่อยไม่เป็น ฝึกยังไง ฝึกซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนี่หรือมันจะละได้ตรงไหน คอยดูว่าจะละได้หรือไม่ได้ <coughs> เรากำหนดภาวนาซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนั่งหนอปวดหนอนั่งหนอปวดหนอ อยากปวดไหม อยากปวดไหม ไม่อยาก นะอยากตายไหมไม่อยาก พอไม่อยากก็ต้องละมันสิ ความไม่ดีอยากไหมไม่อยากไม่อยากก็อย่าเอา อกุศลกรรมใหม่ๆที่มันยังไม่เคยมีในใจเราอย่าเอามันเข้ามาพอก อย่ามาฉาบทาตัวเรา ถ้าเรารับเข้ามาฉาบทาชาตินี้ทั้งชาติ ชีวิตทั้งชีวิตจะไม่มีสุข ไม่มีสุข จะอยู่ที่ใดก็ตามมีแต่ความทุกข์ จะเสวยอยู่บนปราสาท7 ชั้น ติดแอร์ใหญ่ๆ เป็นน้ำแข็งเลย ก็ทุกข์ ก็ทุกข์ เพราะภาวะจิตของเรามันปล่อย มันโบ มันมีรูกลวง ทำนบมันขาดพลังพลูเข้าไปทำลายสติสัมปชัญญะ เหมือนน้ำที่มันไหลอย่างแรงแม่น้ำโขง ไหลพัด กระหน่ำเอาก้อนหินใหญ่ๆ ที่ใหญ่ๆเท่ากับรถบัสเท่ากับตึกเนี้ย กลิ้งไป ฉะนั้น แม่น้ำโขงจึงเป็นแม่น้ำที่อันตรายที่สุดเมื่อเวลาน้ำมันหลากมา รถ10 ล้อ ลงไปก็ถูกพัด แหลกละเอียดไป ฉะนั้นตรงไหนที่เป็นภูเขาใหญ่ตรงนั้นคือมหาสมุทรเก่า ในพื้นโลกนี้ ตรงไหนเป็นที่ราบเรียบตรงนั้นแหละคือภูเขาเก่า ดังนั้นสิ่งที่จะทำอะไรให้ใหญ่ๆก็อาศัยน้ำ ตึกนี้ก็เหมือนกัน ที่จะสร้างตึกใหญ่ๆได้ก็อาศัยน้ำเป็นตัวประสาน ประสานให้เกิดความเป็นเนื้อเดียวกัน ปูนหินดินทรายประกอบกันด้วยอาศัยน้ำเป็นตัวประสาน มนุษย์ก็เช่นเดียวกันสติเป็นสิ่งที่อ่อนสติเป็นสิ่งที่สามารถเข้าไปทุกที่ของกาย บางครั้งสติทำหน้าที่กลายเป็นจิต เรียกว่าจิตเจตสิกไป บางครั้งสติเพียวๆทำหน้าที่เป็นสติสัมปชัญญะเป็นสติภายใน ดังนั้นเมื่อมีสติแล้ว เราก็ควรละอกุศลกรรมเก่า อกุศลกรรมเก่าๆที่เราเคยมีที่มันหมักดองหัวใจเราไว้เนี่ย ให้เราเป็นคนโลภคนโกรธคนหลงคนเกลียดคนอิจฉาริษยา คนมักมากมักได้ ละมันออกไปทีละนิดทีละหน่อย คนไหนที่เคยโกรธเคยเอาแต่ใจก็พยายามตั้งสติไว้ รู้ว่าขณะใดเราคิดหนอคิดหนอโกรธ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 หนอไม่พอใจหนอไม่พอใจหนอ ทำไมจึงให้กำหนดภาวนา ตัวกำหนดภาวนานี่แหละ พอเรากำหนดบ่อยๆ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 มันจะมีสติปั๊บขึ้นมาโดยอัตโนมัติตัวสติตัวนี้แหละจะเป็นตัวตัด ขาดสะบั้น ไม่มีเยื่อใยไม่มียางใย ตรงนี้แหละคำว่าหนอ เดียวเดียวสั้นๆเนี่ย มันตัดภพตัดชาติปื๊ด กระเด็นชุบไปเลย ให้เราจางคลายและไม่ตกนรก โกรธเขา เราทุกเอง เกลียดเขา เราทุกเอง อยากได้ของเขาเราก็ทุกเอง เนี่ย ภาวะมันรับจิตมันรับมันสะท้อนกลับมาหาตัวเราตลอด เหมือนเราเฟี้ยงก้อนหินเข้าข้างฝา อย่างเต็มแรง ถ้าเราอยู่ใกล้ๆมันก็กระเด็นเข้ามาถูกหัวเรา จิตก็เช่นเดียวกัน ท่านจึงให้กำหนดรู้ กำหนดรู้ทุกอิริยาบถทุกอาการที่เกิดขึ้น เวทนา ไม่ได้กำหนดให้มันหาย เวทนากำหนดให้มันรู้ว่านี้คือทุกขเวทนา ก็ให้รู้ว่านี้คือทุกขเวทนา นี้คือสุขเวทนาก็รู้ว่านี้คือสุขเวทนา อุเบกขาเวทนาก็ให้รู้ว่านี้คืออุเบกขาเวทนา ไม่ใช่ว่าทุกขเวทนาตายแล้ว พิราชลำพันตั้งแต่อดีตอตีตานนานวามาอย่างนี้ มันก็ทุกข์ อดีตที่ผ่านมาแล้วพระเจ้าว่าอตีตังนางวคเมยปฏิกังเข อดีตที่ผ่านมาแล้ว <coughs> ไม่มาพิเลิศไม่มาพิเลือดพิราชลำพัน มันไม่มีประโยชน์